สวัสดีครับก็สวัสดีท่านผู้ชมอีก ครั้งหนึ่งนะครับผมก็หายหน้าหายตาไปนานนะครับผมก็คลิปนี้นะครับก็จะมา ตรวจเช็คนะครับผมเป็นเวฟ110 step 3นะครับปี 2009 นะครับผมก็ เป็นรถแฟนผมนะครับผมก็เขาได้ขี่ไปแล้วเขา บอกว่ามีอาการแบบอยู่ดีๆแล้วก็ดับนะครับผม จะออกจากแยกนะครับก็เร่งเครื่องนิดนึงดับนะครับผม แต่ว่าอาการเนี้ยผมก็เห็นมาแล้วแหละแต่ยังไม่มีเวลาทำนะครับก็คลิปนี้ วันนี้นะครับก็เพิ่งมีเวลานะครับก็จะพามาตรวจเช็คนะครับว่ามันเป็นอะไรนะครับผมแต่ที่ผมสันนิษฐานก็คือมันน่าจะ มีคราบที่ท่อไอดีนะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็น มี MAP sensor นะครับผมก็จะตรวจจับกันหลายอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปวิเคราะห์ปัญหานะครับก็ผมจะใช้ Dr. API นะครับผมในการ ตรวจวิเคราะห์ปัญหานะครับผม คลิปนี้จะไม่ช็อตขั้วนะครับผมก็จะใช้เป็น Dr. API แทนนะครับผม ก็ ไม่รอช้านะครับผมก็ไปตรวจเช็คกันเลยครับผม ก็ต่อมานะครับผมในส่วนของตำแหน่งการช็อตขั้วหรือตำแหน่งที่จะเสียบด็อกเตอร์เนี่ยนะครับผม ทุกคนเห็น หมวกสีแดงๆนี้นะครับผมมันเป็นสีแดงนะครับอันนี้มันเป็น มีคราบดินนะครับมันเลยเห็นเป็นหมองๆนะครับ ก็มี2วิธีก็คือท่านจะรื้อแฟริ่งหรือ จะใช้ความสามารถในการ ถอดตัวนี้ออกมาแล้วก็เชื่อมได้เลย ก็ได้นะครับ ก็นี่นะครับผมจะเป็นเครื่องมือในการตรวจวิเคราะห์ปัญหาเรานะครับก็เป็น Dr. API นะครับอันนี้ผมซื้อนานแล้วตั้งแต่ Honda รุ่นแรกๆนะครับผมก็ตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อแบบ Smart Garage นะครับก็ เดี๋ยวตัวนี้ไปเสียบกับช่องเสียบ K-line ของรถนะครับผมไปเลยครับ ก็โอเคครับทุกคนก็ ผม ว่ามันจะทำงานลำบากนะครับ ก็เดี๋ยวมา ถอดแฟริ่งเลยดีกว่านะครับผม ทำงานง่ายดีนะครับ โอเคครับทุกคนครับก็ เมื่อกี้ก็ได้รื้อเอาชุดหน้านี้ออกนะครับผมชุดหลังก็ไม่ออกก็ไม่เป็นไรครับผมชุดหน้านี่แหละนะครับผม ก็ ทีแรกว่าจะไม่เอาออกนะครับมันก็ทำงานลำบากนะครับนี่ครับคือขั้ว K-line นะครับที่เราจะต้องเชื่อม กับ Dr. API นะครับเพื่อดูในกล่อง ECU ว่ามัน บันทึกข้อผิดพลาดอะไรไว้หรือเปล่านะครับถ้ามีข้อผิดพลาดแน่นอนครับรถ ออกตัวสะดุดแน่นอนนะครับผม เป็นไง คนขับรถ ออกตัวสะดุดไหมตอนขับอ่ะ มันเป็นอะไรอาการ
ตอนผ่อนมันวูบ
นี่ครับแล้วก็ง้างเขี้ยวนี่ออกแล้วก็ดึงออกมานะครับผม นี่ครับออกมาแล้วครับ นี่นะครับผมก็ สภาพก็เป็นไปตาม คน รักษาแล้วก็ การดูแลนะครับ <laughs> รถไม่เคยล้างสักทีครับท่านผู้ชมก็คือ เดี๋ยวขอนอกเรื่องสัก5 วินาทีก็คือคันนี้ เอาโซ่สเตอร์นะเปลี่ยน มาได้ประมาณปีเท่าไหร่ละปีกว่าแล้วมั้ง ไม่เคยเปลี่ยนอีกเลยครับแล้วก็ไม่เคยตั้งด้วยตั้งแต่นั้นมาตั้งแต่เปลี่ยนนั่นแหละ โซ่ผมก็ดูเรื่อยๆอยู่มันก็ตึงนะครับขี่ไปกลับแค่1 กิโล ไปกลับ1 กิโลนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกุญแจนะครับ ขั้นตอนนี้อย่าเพิ่ง เปิดกุญแจนะครับผมให้เสียบตัวนี้เสร็จก่อนค่อยเปิดนะครับ ก็การเสียบลืมบอกไปนะครับมันจะมีเขี้ยวของฝั่งเสียบ จากเครื่องมือนะครับผม จะมีเขี้ยวแล้วก็หันเข้าไปที่เขี้ยวของ ขั้วเคไลน์นะครับ ก็เสียบเข้าไปนะครับผมให้มันล็อก แล้วก็ทำการเปิดกุญแจนะครับผมมันก็จะขึ้นมาเดี๋ยวมาฝั่งนี้ ผมก็เหนื่อยเหมือนกัน ขอนั่งนะครับ ก็อันนี้จะเป็น110 S3 นะครับผม เลื่อนลงมา ออโต้ไม่ใช่นะครับผม wave 110 S1 ถึง S3 มาอันนี้นะครับแล้วก็กด Enter ลงไป แล้วก็คลิกที่ View DTC นะครับผม อันนี้ไม่ติดโค้ดนะครับ ถ้าติดโค้ดมันจะขึ้นเลยว่าโค้ดอะไรนะครับผม โอเคทุกคนก็ ผมก็ได้ทำการถอดแฟริ่งออกเพิ่มเติมนะครับ ก็ผมจะดูที่หม้อกรองแล้วก็ ใน ลิ้นเร่งด้วยว่ามันสกปรกหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาถอดหม้อกรองกัน
เลยจาก
ก็อันนี้ก็ถอดออกมาแล้วครับ เปิดดู 1 2 3อ้าว ไม่มีกรองนี่หว่า รถอะไรวะไม่มีกรอง อ๋อ อยู่นี่ สภาพนะครับผม สภาพก็ มันเขายังเรียกว่ากรองอากาศอยู่ไหม <laughs> เขายังเรียกว่ากรองอากาศอยู่ไหม
โอ้เป็น10 ปีแล้วไม่เคยแกะเลย
ดู เนี่ย อือหือ รุ่นนี้
ตั้งหลายปีแล้ว
แล้วทีนี้มาดูในนี้ครับ เนี่ย ใน อันนี้มือผมนะครับ อย่างขาวเลย เนี่ย ไอ้นิ้วนี้เป็นนิ้วขาวแล้วกัน ผมจะล้วงให้ดู เห็นไหมครับ
แล้วต้องทำยังไง
เห็นไหมครับ ก็ต้องล้างเรือนลิ้นเร่งนะครับ
เอาอะไร
เดี๋ยวผมต้องได้ล้างเรือนลิ้นเร่งนะครับ ผมว่านะ ก่อนที่จะทำการถอดปลั๊กไฟนะครับ ก็ต้องถอดแบตเตอรี่ก่อนนะครับผม เดี๋ยวอันนี้เก็บก่อน
งานใหญ่เลย ไม่รู้
นี่ครับแบตเตอรี่นะครับผม ถ้าถอดก็ต้องถอดขั้วลบออกนะครับ ถอดออกเลย จะรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ก็ช่างนะครับ ต้องถอดขั้วลบออกเท่านั้น เป็นขั้วแรกนะครับผม ใส่ ขันไว้เดี๋ยวหาย โอเค แล้วก็มา ทำการถอดได้เลยครับ ถอดตัว แมปเซนเซอร์นะครับผม ก็บีบตรงเขี้ยวล็อกแล้วก็ ถ้ามันดึงออกยากก็กระตุ้นช่วยหน่อยนึงนะครับ งัดเบาๆ เห็นไหมครับ มีแต่ดินนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นฝั่งนู้นครับ ต่อมานะครับผม เดี๋ยวจะถอดสายคันเร่งออก ถอดสายคันเร่งออก แล้วก็เดี๋ยวจะถอดตัวนี้ออกเลยนะครับ ใช้เบอร์10กันออกนะครับ นี้ก็เหลือแต่หัวฉีดก็ ไม่เป็นไร
อันนี้อะไรน้ำไอ้น้ำมันเหรอ
สายหัวฉีดไงลูกพี่
เหรอ
แล้วขาเลย เลื่อนออกมาเลย ก็เมื่อคลายน็อตตัวนี้ออกแล้วก็ดึงออกมานะครับผม ทีนี้มันก็จะมีปลั๊กไฟหัวฉีดนะครับ
อย่ามือสั่นสิ
หิวข้าวเข้าใจไหม อ่ะ
ข้าวก็กินเลย
ก็ถอดแล้วนะครับผม มันก็จะมีปลั๊กไฟมาร่วมในเรือนเนี่ย มีหัวฉีดแล้วก็ แมปเซนเซอร์นะครับผมทำไม ดูครับข้างใน
มันไม่เห็นเลย
เห็นไหมครับ ก็
มันไม่เห็น
อย่างดำเลยนะครับ เห็นไหม
ที่ไม่เห็นเพราะมันดำใช่ไหม
ข้างในนี่สีดำเลยนะครับ ข้างใน ต้องล้างนะครับผม ทีนี้ คลายหัวฉีดออก โอเคครับ ก็ ประแจเบอร์8นะครับผม คลายออก หัวฉีดนะครับผม หัวฉีดจะเป็น6รู E นะครับผม ข้างใน ปล่อยไว้ อันนี้กันหายครับ กันหาย โอเคทุกคนเดี๋ยวหาอะไรมาคุมไว้หน่อย เผื่อเหตุการณ์ไม่คาดฝันจะเกิดขึ้น
เกิดอะไรฝนตกเหรอ
ถ้ามันดำ เห็นไหมมันดำ การตรวจจับมันจะเพี้ยนเห็นไหมตัวแมปเซนเซอร์มันดำปื้อเลย ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวได้น้ำมันเชื้อเพลิงมาล้างนะครับ ก็
เยอะมาก
เราจะล้างข้างในให้มันสะอาดนะครับ ใช้แปรง สีฟันเก่า ก็ได้ทำการล้างแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ดูสะอาดขึ้นนะครับผม ก็ข้างในก็ดูสะอาดขึ้นนะครับอันนี้ก็ ที่จริงมันต้องใช้ลมเป่านะครับเป่าทำความสะอาดดีๆล้างดีๆนะครับผมก็ตอนนี้ก็ เครื่องมือยังไม่ถึงเท่าไหร่นะครับผมก็ ไม่ได้อยู่ที่เครื่องมือมันถึงนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปประกอบเข้าที่เดิมนะครับผมโอเคไป โอเคทุกคนก็เมื่อกี้ วิ่งไปซื้อกรองอากาศมานะครับก็ได้ของแท้มา Honda นะครับ เดี๋ยวเอาตัวเก่ามาให้ดู นี่ครับรถผมไม่รู้ว่ากี่ปีนะครับผมก็สภาพนี้ก็คือโยนทิ้งนะครับ เอาตัวใหม่มาใส่ดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนกรองอากาศทำอะไรเสร็จหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะเสียบด็อกเตอร์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ออกตั้งแต่ปี5 52 53
นี่แหละสภาพนี่แหละสายหมกไม่ต้องล้าง เอามาฉีดอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาครึ่งมือพอนะครับอย่าไปขันแน่นเกิน แล้วก็ใส่ปลั๊กไฟ เสียบให้มีเสียงนะครับ ก็ ปลั๊กมาฉีด เสียบลงให้ตรงเขี้ยวนะครับถ้าไม่ตรงมันก็จะไม่เข้านะครับ เข้าแล้ว เสียงเบา ก็อันนี้เสร็จ อันนี้เสร็จนะครับผมน็อตหัวฉีดอะไรก็ขันเสร็จ อันนี้ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม โอเค การ ที่เราถอดแล้วก็ประกอบนี้เสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะมา เสียบด็อกเตอร์ให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ ไปเสียบกันเลยครับผม โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะมาเสียบด็อกเตอร์ API นะครับผม หรือก่อนที่จะสตาร์ทเครื่อง แต่ว่าเสียบไว้ก่อนได้นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ขั้วแบตก่อนนะครับผม ขั้นตอนสุดท้าย ของการซ่อมนะครับ ก็จะเป็นการ ใส่ขั้วแบตโอเคครับเสร็จแล้ว มา เสียบกุญแจนะครับผม อยู่ในตำแหน่ง off นะครับ อันนี้ก็ ถือไว้ เปิดกุญแจ แล้วก็เลื่อนลงมา ที่ Wave 110 S3 นะครับผม เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องก่อน เอาไม่ ก็ ทุกคนนะครับเดี๋ยวผมขอไปลองรถก่อนนะครับว่า มันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับผมก็ในพารามิเตอร์ เมื่อกี้มันก็ ไม่ได้ผิดปกตินะครับผม
เป็นยังไง
ปกติ หายแล้ว
หายยังไง
ออกตัวไม่ดับไง ก็ มันเรือนลิ้นเร่งมันสกปรกนะครับ ก็แล้วก็ยัง อากาศ เวลาเราจะใช้คันเร่งออกตัวเนี่ย อากาศมันเข้าได้ไม่ดีนะครับเห็นไหม มันก็ ทำให้รถดับนะครับผม ก็ไม่ได้เปลี่ยนนานแล้วใช่ไหม นานไม่นาน
ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยเปลี่ยน
ตั้งแต่ซื้อรถมา
ใช่
กี่ปีแล้ว
ตั้งแต่ปี
2009ครับ ถ้ารถตัวเนี้ยเป็นรถ 2009
รถซื้อมาตั้งแต่ปี52
นะดูแล้วกัน
ซื้อมาตั้งแต่ปี52หรือ53 52
แล้วก็ อันนี้ก็คือจบแล้วนะ ตรงนี้ดูให้แล้วจบแล้ว
ปี53เออซื้อมาปี53
ได้ยินไหมเนี่ย
หึ
อันนี้จบแล้ว อันนี้จบแล้วดูให้แล้วจบแล้วล้างให้แล้วเปลี่ยนให้แล้ว
เหลือ เหลือตัวนี้
เหลือโช้คเนี่ย
เหลือตัวนี้ แล้วก็ ตั้งเบรกให้ด้วย
ตั้งแล้วเมื่อกี้
แล้วก็
อันนี้
รอท่อ ใส่ท่อใหม่
ก็ เอาเงินมานะครับก็ หวังว่านะครับก็จะเป็นแนวทางให้ทุกคนนะครับในการ วิเคราะห์ปัญหานะครับ สำหรับคนที่ขับรถนี้นะครับหรือรถอื่นที่มีแมปเซนเซอร์นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไปประกอบ